สวัสดีค่ะ หมอเกศราโกสันประภัยนะคะ ค่ะ ก็จะมาพูดถึงเรื่องการแก้ไขสายตานะคะ ด้วยวิธีเลเซอร์ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 3 ชนิดนะคะ วิธีแรกเรียกว่า PRK PRK เนี่ยเราจะใช้ตัว Excimer Laser เจียที่ผิวกระจกตานะคะ โดยเราจะ ต้องมีการขูดชั้นผิวกระจกตาออกก่อน แล้วก็เลเซอร์แก้ไขค่าสายตา เสร็จแล้วเนี่ยกระจกตาจะเป็นแผลถลอกอยู่ประมาณ 5-6 วันนะคะ ช่วงนี้เราก็จะต้องใส่คอนแทคเลนส์ไว้ PRK เนี่ยทำง่ายนะคะ ตอนทำไม่มีความเจ็บเลย แต่ว่าหลังทำเนี่ยอาจจะมีการปวดอยู่ช่วงประมาณ 1-2 วันแรก แล้วก็การดูแลจะยุ่งยากกว่าวิธีเลสิกนิดนึง แล้วก็จะหายช้ากว่า เห็นชัดช้ากว่าเลสิกนะคะ ค่ะวิธีที่ 2 เรียกว่าเลสิกนะคะ เลสิกเนี่ย จะแบ่งเป็น 2 วิธีย่อย คือการใช้ใบมีดแยกชั้นกระจกตา และใช้เลเซอร์แยกชั้นกระจกตาที่เรียกว่า Femto-Lasik นะคะ หลักการของเลสิกคือการตัดแยกชั้นตัวกระจกตาดำด้านหน้าเนี่ยค่ะ เปิดเป็นฝาบางๆ เสร็จแล้วก็จะเลเซอร์เจียเนื้อกระจกตาตามค่าสายตาสั้นที่เราเป็นนะคะ ค่ะ แล้วก็ปิดแผลกระจกตากลับลงมานะคะ ก็จะหายชัด หายไวค่ะ <laughs> เห็นชัดเร็วนะคะ วันรุ่งขึ้นสามารถใช้งานสายตาได้เลยค่ะ ส่วนอีกวิธีหนึ่งคือ ReLEx หรือ smile นะคะ ค่ะ วิธีนี้เนี่ยเป็นวิธีใหม่นะคะ หลักการก็คือทำให้ความโค้งของตัวกระจกตาเนี่ย เปลี่ยนไปก็คือแบนขึ้นนะคะ โดยเลเซอร์จะตัดแยก ชิ้นกระจกตาเป็นชิ้น แล้วเราก็จะไปคีบชิ้นกระจกตานี้ออกไป แผลก็จะเล็กมากนะคะ ประมาณ 3.5 มิลเท่านั้น แล้วกระจกตาก็จะเปลี่ยนความโค้ง ค่าสายตาก็จะปกติ ค่ะ ReLEx ข้อดีก็คือไม่มีฝากระจกตานะคะ เพราะฉะนั้น ก็จะทำให้เนื้อกระจกตาเนี่ยแข็งแรงกว่าค่ะ แล้วก็ตาแห้งน้อยกว่าค่ะ